สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวยามดึกกันอีกเช่นเคยนะครับที่ไม่ได้พบกันมาเป็นเวลาเกือบ2สัปดาห์กันเลยทีเดียวนะ ถือว่าห่างหายกันไปนานเลยนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวสิ่งที่มันดูแบบ ใหม่ในเซเว่นกันอีกเช่นเคยนะครับนั่นก็คือสิ่งนี้นี่เองนะเป็นน้ำวิตามินนะครับยี่ห้อวิตอะเดย์เป็นน้ำวิตามินซีแบบ 200% อ่ะก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงนะครับแต่วันนี้เราจะมา รีวิวในเรื่องของรสชาติแล้วกันนะครับเพราะว่านี่คือรายการรีวิวดึกที่ไม่มีสปอนเซอร์อีกเช่นเคยนะครับผมอันนี้ผมซื้อมาเองนะครับราคา17 บาทนะครับก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะ เป็นน้ำเปล่าที่มีวิตามินนะครับมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับในวันที่อากาศร้อนๆอย่างนี้นะฮะ กลิ่นนี่เป็นแบบ น้ำผึ้งมะนาวอ่ะอันนี้รสที่ผมซื้อมาเป็นรสฮันนี่เลมอนนะครับ รสชาติมันแบบมันกลมกล่อมนะดื่มในวันที่อากาศร้อนๆนี้รู้สึกแบบสดชื่นเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูส่วนผสมก่อนนะส่วนผสมเขาบอกว่ามีน้ำ 99.8530% มีวิตามินซีอยู่ที่ 0.0251% มีเกลือเสริมไอโอดีนอีก 0.016% นะครับแล้วก็มีสารควบคุมความเป็นกรดโอเคแล้วก็ใช้วัตถุความหวานแทนน้ำตาลนะครับก็ซึ่งตัวนี้มันจะไม่มีน้ำตาลนะที่เขาเขียนไว้นะครับก็จะใช้สารที่ให้ความหวานแทนน้ำตาลแทนนะครับเขาเขียนไว้ว่าวิตามินซี 200% อ่ะก็ไม่รู้นะครับว่า มันเยอะขนาดไหนนะด้วยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็ หอมแล้วก็อร่อยดีนะครับ มันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากไอตัว วิตามินยันฮีอ่ะ ตัววิตามินยันฮีใช่ไหมครับมันจะไม่มีความหวานมันจะเป็นน้ำที่มีกลิ่นแบบหอมๆอ่ะหอมแบบ กลิ่นของเก๊กฮวยป่ะ ผมไม่แน่ใจนะครับมันจะหอมๆแบบเหมือนเรากินน้ำเปล่าที่มีการต้มด้วยดอกเก๊กฮวยอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ไม่มีความหวานซึ่งตัวนี้นะครับมันแตกต่างตรงที่มันจะมีความหวานเล็กๆอ่ะแล้วก็มีความเปรี้ยวนะครับโดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบสดชื่นคล้ายๆกันเลยนะอันนึงมันสดชื่นแบบธรรมชาตินะครับส่วนอันนี้มันสดชื่นแบบมีความหวานๆเปรี้ยวๆอ่ะ ถือว่าอร่อยนะครับ สำหรับรสชาติของตัวนี้นะครับถ้าเกิดอธิบายแบบง่ายๆเลยมันก็คือน้ำเปล่า ที่มีความหวานมีความเปรี้ยวแล้วเวลาเราดื่มเข้าไปอ่ะมันจะหอมกลิ่นของน้ำผึ้งนะครับแล้วก็มีกลิ่นของมะนาวเล็กน้อยอ่ะก็อธิบายง่ายๆก็เป็นรสชาติประมาณนี้แหละ มันก็คือน้ำเปล่านะครับผมไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วนะเอาเป็นว่าเรามาให้คะแนนกันเลยดีกว่านะครับคะแนนที่ผมจะให้ในวันนี้นะครับนั่นก็คือ 8.5 เต็ม 10 นั่นเองนะครับผมให้ความอร่อยแล้วก็ความสดชื่นนะครับ ราคาอยู่ที่ 17 บาท ก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าเราดื่มน้ำแร่ ดื่มน้ำที่มีประโยชน์อ่ะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับราคา 17 บาท กับปริมาณ 480 มิลลิลิตรนะครับ โอเคผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยนะ เพราะว่าผมไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วอ่ะ เพราะอันนี้มันก็คือน้ำเปล่าที่มีวิตามินนะครับ เราก็จะมารีวิวแล้วบอกรสชาติแล้วกันเนาะ โอเคผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย บายจ้า